บุญหนัก นี่นะครับวัดบางพลีใหญ่กลางโดยท่านเจ้าวาด พระครูแจ้นะครับ พระครูประหลัดศรีวัฒนคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ก็ได้ทำบุญหนักให้กับ4โรงเรียนใน อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ โดยการ เปิดตู้ นะครับ ใส่เหรียญที่ ประชาชนมาทำบุญนะครับ ให้โรงเรียนละ1กระสอบนะครับ โรงเรียนละ1กระสอบ เป็นบุญหนักนะครับที่ เอาง่ายๆนะครับ ยกพวกเราลองยกแล้วเมื่อกี้นี้4คนยกเกือบไม่ไหวนะครับ คนเดียวนี่ไม่มีสิทธิ์ คนเดียวนี่ไม่มีทางนะครับ2คนก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ถุงหนึ่งจะต้องใช้ 3-4 คน ลองดูนะครับ <laughs> ไม่รอดนะครับ ไม่ไหวครับ ไหนดูนรตนะครับ ลองดู2คนเดียวไม่มีทางขึ้นอยู่แล้วครับ2คนก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า2คนก็ไม่น่าจะขึ้น3คน ไม่ขึ้นครับ โอ้ย3คนยังไอ้นี่เลย ไม่ไหวครับ3คนยังไม่ไหวเลย <laughs> ถือว่าเป็นบุญหนักจริงๆนะครับ ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนา ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับวันนี้นะครับ ทั้ง4โรงเรียน นะครับ ใน อำเภอบางพลีนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกคนนะครับ ประชาชนที่มาร่วมทำบุญในวัดบางพลีใหญ่กลางแห่งนี้นะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นบุญหนักจริง ๆ นะครับเนี่ยดูครับสามคนนะครับ ดูครับ3คนต้องประคองไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ย3คนยังเอา เนี่ยครับ <laughs> แต่ละโรงเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนก็ต้องหนีพักก่อนดิ3คนขอพักก่อนนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นบุญหนักจริง ๆ นะครับ อีก2โรงเรียนยังไม่รู้เลยจะเอายังไง เพราะเป็นคุณครูผู้หญิงมานะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ดูครับ คัดเอาคุณครูที่แข็งแรงที่สุดของโรงเรียนมา นี่ครับ ไอ้นี่ดูครับ โอ้โหดูครับ
เอาคุณครู
นี่ครับเอาคุณครูนี่ <laughs> เดี๋ยวไป ที่โรงเรียนแล้วก็ไม่รู้จะ ยกลงได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ลองอนุโมทนาด้วยนะครับ
ที่ไหนก็ได้ เมื่อวานข่าวดังไม่ส่งให้ดู
ครับก็ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเป็นบุญใหญ่นะบุญใหญ่ โรงเรียนนี้ไม่มีผู้ชายเลยคุณครูผู้ชายไม่มีนะครับ เป็นคุณครูผู้หญิงก็นี่ครับ ทางพี่ ตำรวจนะครับ
ช่วยขึ้นรถหน่อยยกขึ้นรถ
เดี๋ยวพี่ตำรวจช่วยเอาขึ้นรถให้นะครับ บุญหนักนะครับนี่คือคุณบุญหนักของจริงดูคุณครูผู้หญิงทั้งนั้นเลยจะเอาลงกันยังไงเดี๋ยวไปที่โรงเรียนจะเอาลงยังไงเนี่ย <laughs> อาจจะต้องค่อยๆหาภาชนะมาแบ่งจากถุง ครั้งละ ครึ่งก็ได้นะครับ